สวัสดีค่ะนักเรียนมาพบกับคุณครูปาล์มนะคะสำหรับวันนี้นะคะเราจะมาเรียนรู้เกี่ยวกับ การนะคะการจัดทำแฟ้มสะสมผลงานนะคะเกี่ยวกับทัศนศิลป์แล้วก็สามารถนำไปบูรณาการใช้กับวิชาอื่นๆได้ด้วยนะคะจะเป็นอย่างไรนั้นติดตามกันเลยค่ะ นักเรียนคะ สำหรับการจัดทำแฟ้มสะสมผลงานทัศนศิลป์นะคะเราจะแบ่งออกเป็นสามส่วนใหญ่ๆนะคะนักเรียนดูแผนผังความคิดประกอบ นะคะส่วนแรกก็จะเป็นเกี่ยวกับเนื้อความหมายของแฟ้มสะสมผลงานทัศนศิลป์นะคะ ว่าเรามีจุดมุ่งหมายนะคะทำแฟ้มนี้ขึ้นเพื่ออะไรต่อไปก็จะเป็นส่วนประกอบของแฟ้มสะสมผลงานทัศนศิลป์นะคะ แล้วก็สุดท้ายก็จะเป็นประโยชน์ของการจัดทำแฟ้มสะสมผลงานทัศนศิลป์ค่ะนักเรียน ไปดูกันต่อเลยค่ะ สำหรับการจัดทำแฟ้มสะสมผลงานทัศนศิลป์นะคะเป็นการรวบรวมผลงานทัศนศิลป์นะคะที่เราหรือว่าตนเองได้สร้างสรรค์ขึ้นเพื่อสะท้อนความภาคภูมิใจและได้พัฒนาผลงานของตนเองให้ดียิ่งยิ่งขึ้นต่อไปนะคะ สำหรับความหมายของแฟ้มสะสมผลงานนะคะนักเรียน การจัดทำแฟ้มนะคะเป็นสิ่งสำคัญต่อการพัฒนาผลงานตนเองเพราะผลงานแต่ละชิ้นเนี่ยสามารถนำมารวบรวมไว้นะคะเป็นการสะท้อนให้เห็นถึงพัฒนาการและความก้าวหน้าของเรานะคะ สำหรับแฟ้มสะสมผลงานเนี่ยก็คืออย่างที่กล่าวมาแล้วนะคะเป็นการรวบรวมผลงานของตนนะคะที่เกิดขึ้นในระยะเวลาใดเวลาหนึ่งนะคะ แล้วก็เพื่อสะท้อนนะคะให้เห็นเกี่ยวกับรายละเอียดรูปเล่มผลงานสะท้อนความคิดเห็นแล้วก็เป็นภาพแห่งความสำเร็จในรูปแบบงานของตนเองที่เราได้จัดทำขึ้นนะคะแล้วก็เพื่อสะดวกในการประเมินผลงานด้วยค่ะ เอาละค่ะสำหรับส่วนประกอบของแฟ้มสะสมผลงานนะคะจะมีส่วนประกอบด้วยกันสองส่วนดังนี้ หนึ่ง ส่วนนำจะประกอบด้วยปกคำนำสารบัญประวัติส่วนตัวแล้วก็จุดมุ่งหมายของการทำแฟ้ม แล้วก็ส่วนที่สองนะคะจะเกี่ยวกับเนื้อหาประกอบด้วยผลงานความคิดที่มีต่อผลงานแล้วก็ผลของการประเมินผลงานหรือชิ้นงานค่ะ สำหรับประโยชน์ของการจัดทำแฟ้มสะสมผลงานนะคะ ก็จะเป็นเครื่องมือสำหรับสะท้อนความภาคภูมิใจที่เกิดจากการใช้จินตนาการสร้างสรรค์ผลงาน เราสามารถทบทวนนะคะ แล้วก็เพื่อพัฒนาประสิทธิภาพในการสร้างสรรค์ผลงานทัศนศิลป์ของเราออกมาให้มีคุณภาพ นอกจากนี้ยังเป็นประโยชน์ในการศึกษาต่อ รวมถึงการทำงาน เพราะเป็นเครื่องการันตีความสามารถของเราได้เป็นอย่างดีเลยค่ะ เมื่อดูเนื้อหาสาระจบแล้วนะคะ ต่อไปนักเรียนจะต้องทำงานชิ้นที่ห้านะคะ ส่งคุณครูนะคะ เป็นการออกแบบนะคะ ปกแฟ้มผลงานทัศนศิลป์ของนักเรียนเองนะคะ โดยให้นักเรียนออกแบบหน้าปกนะคะ ย้ำว่าออกแบบแค่หน้าปกนะคะ แฟ้มสะสมผลงานทัศนศิลป์ของตนเองนะคะ จะทำผ่านโทรศัพท์พิมพ์ผ่านมือถือนะคะ หรือว่าแอปพลิเคชันอะไรก็ได้แล้วแต่นะคะ ให้สวยงามเลยนะคะ แต่ว่ามีสิ่งที่จะต้องประกอบหน้าปกดังต่อไปนี้นะคะ หนึ่ง แฟ้มนะคะ ขึ้นหัวข้อเลยว่าแฟ้มสะสมผลงานทัศนศิลป์ สอง ชื่อรหัสวิชาแล้วก็ชั้นปีที่นักเรียนเรียนอยู่นะคะ สาม เป็นรูปถ่ายของนักเรียนแล้วก็ที่เห็นใบหน้าชัดเจนนะคะ สี่ชื่อนามสกุลนักเรียนเองแล้วก็ขอชื่อเล่นมาด้วยนะคะ รวมถึงห้องเรียนปัจจุบันค่ะ ห้า นะคะ ส่งคุณครูสมฤดีตราชูนะคะ หก นะคะ ให้พิมพ์ว่าเทอมหนึ่งนะคะ ปีการศึกษา สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ แล้วก็บรรทัดสุดท้ายให้เขียนว่าโรงเรียนชุมชนประชาธิปัตย์วิทยาคารค่ะ ทำเสร็จแล้วแค่นี้เองแล้วก็ส่งให้คุณครูมานะคะ ในกลุ่มแชท Facebook ห้องเรียนเหมือนเดิมเลยค่ะ แล้ววันนี้คุณครูก็มีตัวอย่างทำหน้าปกง่ายๆของคุณครูด้วยนะคะ ไปดูกันเลยค่ะ แล้วพบกันใหม่กับคลิปหน้านะคะ สำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ